สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่อง ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 601 ถึง 1200 EP 56 ตอนที่ 710 ถึง 711 เริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 7 ความสัมพันธ์ ดาวเคราะห์อำนาจทั้ง5แห่งในขอบเขตเหนือของดาราจักรทุกชั้นฟ้า ต่างก็มีดาวเคราะห์เซียนอยู่ภายใต้มากมาย มีตระกูลเซียนหลายตระกูลบนดาวเคราะห์เซียนพวกนี้ด้วย หวังหลินนั่งอยู่บนหลังอสูรสายฟ้าและพุ่งตรงไปที่ตระกูลเฉียน เหล่าเซียนระดับ2ของตระกูลเฉียนได้หายตัวไปเพื่อปิดด่านฝึกตนเมื่อนานมาแล้ว ดังนั้นทุกสิ่งที่เกี่ยวกับตระกูลจึงถูกเฉียนกุ้ยซื่อจัดการ ตอนที่หวังหลินเข้ามาในดาวพันมายา เฉียนกุ้ยซื่อรับรู้ได้ทันที ตอนที่เขาเห็นหวังหลินมาพร้อมกับอสูรสายฟ้า เขามั่นใจว่าสิ่งที่บรรพชนตระกูลฮวนเอ่ยไว้เป็นเรื่องโกหก คนผู้นี้เป็นผู้สงสารแห่งอารามเทพอัศนีโดยไม่ต้องสงสัย เมื่อคิดถึงสมบัติและวิชาอันทรงพลังที่คนผู้นี้แสดงไว้เมื่อ70 ปีก่อนในการต่อสู้กับบรรพชนตระกูลฮวน จิตใจของเฉียนกุ้ยซื่อก็สั่นสะท้าน ผู้สงสารแห่งอารามเทพอัศนี บรรพชนตระกูลเฉียนของข้าได้ตายไปในแดนสวรรค์อัศนีไม่กี่พันปีก่อน ในดาราจักรทุกชั้นฟ้า ทุกคนจำเป็นต้องพึ่งพาผู้สงสารของอารามเทพอัศนีเพื่อเอาตัวรอด เว้นแต่จะมีตระกูลเก่าแก่ เฉียนกุ้ยซื่อลังเล ตอนนี้เขาตัดสินใจจะพัฒนาตระกูลเฉียนอย่างมุ่งมั่น โชคร้ายนัก เซียนระดับสองในตระกูลทั้งหมดต่างปิดด่านฝึกตน ข้าไม่สามารถไปรบกวนเขาได้ ไม่เช่นนั้นคงต้องมีเรื่องมาถกเถียงกัน ขณะที่เฉียนกุ้ยซื่อกำลังลังเล หวังหลินมุ่งหน้ามาหาเมืองของตระกูลเฉียน โดยยังอยู่บนอสูรสายฟ้า เมืองตระกูลเฉียนใหญ่มาก ใหญ่มากกว่าของตระกูลฮวนหลายเท่า นอกจากนั้นแล้วตระกูลเฉียนเองก็เป็นตระกูลอันดับหนึ่งบนดาวพันมายา เฉียนกุ้ยซื่อและเซียนบางส่วนของตระกูลหวนรีบออกมาต้อนรับหวังหลิน แม้ว่าระดับบ่มเพาะของเฉียนกุ้ยซื่อมีมากกว่าหวังหลิน สถานะของผู้สงสาร
แห่งอารามเทพอัศนีถือว่าสูงส่งเทียมสวรรค์ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าขัดใจด้วย หวังหลินมองไปยังเซียนของตระกูลเฉียน ท้ายที่สุดสายตาตกลงบนเฉียนกุ้ยซื่อ และเอ่ยออกมา ผู้อาวุโสเฉียนกุ้ยซื่อไม่เจอกันนานทีเดียว เฉียนกุ้ยซื่อหัวเราะ ข้าไม่กล้าถูกเรียกว่าผู้อาวุโส สถานะของผู้ส่งสารคือคนชั้นสูง และระดับบ่มเพาะของข้าแค่สูงกว่าเล็กน้อยเท่านั้น มาพูดกันชั้นสหายเถอะ ขณะที่เฉียนกุ้ยซื่อเอ่ยอย่างสงบนิ่งแต่จิตใจตื่นตะลึง จากสิ่งที่เขาเห็น คนผู้นี้เลื่อนระดับจากขั้นเทวะระดับต้นมาสู่ขั้นเทวะระดับปลายในเวลาน้อยกว่า100 ปี แม้ว่าเขายังคงอยู่ในขั้นแรกความเร็วนี้นับว่าน่าตื่นตระหนกอย่างยิ่ง มีเพียงวิธีการบ่มเพาะอันหลากหลายของอารามเทพอัศนีเท่านั้นที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ สิ่งที่เฉียนกุ้ยซื่อตกใจมากที่สุดคืออสูรสายฟ้าที่อยู่ใต้หวังหลินอสูรตัวนี้ดุดันมากขึ้นและเมื่อสายตาของมันมองมาที่เฉียนกุ้ยซื่อเขารู้สึกว่ากำลังเผชิญกับเซียนที่มีระดับเดียวกันกับเขา เฉียนกุ้ยซื่อคิดขึ้นมา ตอนนั้นข้าคิดว่าคนผู้นี้มีสถานะสูงส่งในอารามเทพอัศนีดูเหมือนการคาดเดาของข้าเป็นจริงถึง7 ใน 10 ส่วน หวังหลินยิ้มเบาบาง นั่นนับว่าดีสหายเซียนเฉียนกุ้ยซื่อข้ามาที่นี่เพื่อขอผลทะยานสวรรค์บางส่วน
ได้อย่างไรก็ตาม เหล่าผู้ส่งสารระดับขั้นสองพวกนั้นช่างโอหังเกินไป การได้รับการสนับสนุนจำเป็นต้องมีทรัพยากรจำนวนมากมาย ระดับบ่มเพาะของคนผู้นี้ยังขาดอยู่บ้าง แต่ผลประโยชน์ในอนาคตนับว่าไร้ขีดจำกัด แม้นี่มันเป็นเพียงแค่การเดิมพัน หากค่าเดิมพันได้ถูกต้อง เฉียนกุ้ยซื่อเริ่มลังเล ในดาราจักรทุกชั้นฟ้า หากตระกูลหนึ่งไม่ได้ถูกผู้ส่งสารแห่งอารามเทพอัศนีสนับสนุนขึ้นมา นั้นหมายถึงพวกเขาสูญเสียการป้องกันของอารามเทพอัศนี ผลที่ตามมาถือว่าเป็นเรื่องน่าวิตกมากนัก อารามเทพอัศนีคือตัวตนที่ยิ่งใหญ่ที่ห่อหุ้มดาราจักรทุกชั้นฟ้า วิธีการควบคุมดาราจักรแห่งนี้ดั้งเดิมและแตกต่างอย่างมากจากวิธีการที่พันธมิตรเซียนควบคุมดาราจักรพันธมิตรเซียน ในดาราจักรทุกชั้นฟ้า อารามเทพอัศนีมีจำนวนผู้ส่งสารไม่เคยเปลี่ยน มันมักจะมี 99 คนมาเสมอ ผู้ส่งสารแห่งอารามเทพอัศนีทั้ง 99 คนนั้น แต่ละคนมีตระกูลเซียนจำนวนมากที่พึ่งพาพวกเขา ยอมให้พัฒนากองกำลังของตนเอง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของดาราจักรทุกชั้นฟ้า
กองกำลังของผู้ส่งสารเต่าสายฟ้าไม่ได้อยู่ขอบเขตทางเหนือ และเขามาที่นี่เพียงเพราะได้รับคำสั่งให้ทำการสอบสวน เนื่องจากเขามีความมั่นใจของตนเอง จึงมาคนเดียว และผลลัพธ์จึงทำให้เขาตกอยู่ในความพินาศ หากหวังหลินและผู้ส่งสารเต่าสายฟ้าได้ต่อสู้กันในดาวเคราะห์ที่มีอิทธิพลของผู้ส่งสารคนนั้น หวังหลินคงตายโดยไม่ต้องสงสัย เฉียนกุ้ยซื่อขบคิดอยู่นาน แต่หวังหลินไม่ได้เร่งรีบ และรอคอยอย่างเงียบเชียบ เขาไม่รู้ว่าเฉียนกุ้ยซื่อกำลังคิดอะไร ความจริงแล้วสิ่งที่เฉียนกุ้ยซื่อคิดไม่มีอะไรเกี่ยวกับผลทะยานสวรรค์เลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นไม่นาน เฉียนกุ้ยซื่อถอนหายใจ คำพูดของบรรพชนตระกูลฮวนยังคง
ดังก้องในสองหูเขา เขาลังเลก่อนจะเอ่ยออกมา ท่านผู้ส่งสาร ตระกูลเฉียนของข้ามีผลทะยานสวรรค์จำนวนมาก และเราสามารถให้ท่านครึ่งหนึ่งเพื่อเป็นของขวัญ ทว่าข้ามีเรื่องขอร้องที่หวังว่าท่านผู้ส่งสารจะตกลง หวังหลินเอ่ยด้วยสายตาสงบนิ่ง กล่าวมา เฉียนกุ้ยซื่อมองไปที่หวังหลินและเอ่ยอีก ข้าอยากเห็นเครื่องหมายของผู้ทรงสารอารามเทพอัศนี สายตาเขาคมมดเข้าด้วยกัน หากคนผู้นี้ไม่สามารถนำเครื่องหมายออกมาได้ นั่นแปลว่าเขาเป็นตัวปลอม แต่หากเขาเอาออกมาได้ เฉียนกุ้ยซื่อจะทำการตัดสินใจ หวังหลินมองเฉียนกุ้ยซื่ออย่างเยือกเย็น พลันตบกระเป๋าโดยไม่เสียเวลา และนำหินหยกของผู้ส่งสารเตาสายฟ้าออกมา สายฟ้าระเบิดออกมาจากหินหยกทันที และมีอำนาจแห่งสายฟ้าแพร่กระจาย เฉียนกุ้ยซื่อเคยเห็นเครื่องหมายของผู้ส่งสารอารามเทพอัศนีมาแล้วครั้งหนึ่ง ขณะที่เขาเห็นเครื่องหมายและรู้สึกถึงอำนาจแห่งสายฟ้า สีหน้าพลันเปลี่ยนไปเป็นเคารพ และความสงสัยในใจหายไปทันที ท่านผู้ส่งสาร ตระกูลเฉียนจะขอทำข้อตกลงกับท่าน เมื่อท่านบรรลุขั้นหินหยาง ตระกูลเฉียนจะกลายเป็นคนในบัญชาของท่าน ก่อนที่จะถึงตอนนั้น ตระกูลเฉียนจะทำตามความต้องการของท่านให้ดีที่สุด แม้ว่าเฉียนกุ้ยซื่อจะไม่มีข้อสงสัยใดๆอีกแล้ว เรื่องการได้รับการสนับสนุนจากผู้ส่งสารถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เขาตัดสินใจรอแทนที่จะอุทิศตัวเองอย่างสมบูรณ์ หวังหลินสีหน้าเช่นเดิม แต่คิดแล่นอย่างรวดเร็ว อารามเทพอัศนีดูเหมือนประหลาดไปเล็กน้อย การกลายเป็นตระกูลในกองกำลังของข้าผู้ส่งสารแห่งอารามเทพอัศนีสามารถพัฒนากองกำลังของตนเอง หวังหลินไม่ได้ถามออกไป แต่กลับเอ่ยเบาๆ คอยพูดเรื่องนี้ในอนาคต อันดับแรกนำผลทะยานสวรรค์มาให้ข้า เฉียนกุ้ยซื่อลอบถอนหายใจ ดูเหมือนอีกฝ่ายไม่สนใจข้อตกลงของเขา นี่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ เมื่อไม่ได้มอบการสืบทอดสายเลือดของตระกูลออกไป ไม่ถือว่าเป็นตระกูลใต้บัญชาที่แท้จริง เขาไม่รู้ตัวว่าการตัดสินใจของเขาทำให้ตระกูลเฉียนพลาดโอกาสในการพัฒนาในอนาคต แต่ตอนนี้เขาไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องนั้น หลังจากได้ยินคำสั่งของหวังหลิน จึงส่งคำสั่งให้กับสมาชิกตระกูลเฉียนออกไป หลังจากนั้นไม่นาน เซียนผู้หนึ่งจากตระกูลเฉียนปรากฏขึ้นพร้อมกับกระเป๋าใบหนึ่ง เขาส่งมันให้กับเฉียนกุ้ยซื่ออย่างนอบน้อม เฉียนกุ้ยซื่อโยนกระเป๋าออกไปและเอ่ยขึ้น ท่านผู้ส่งสาร นี่คือผลทะยานสวรรค์ครึ่งหนึ่งที่ตระกูลของเราครอบครองไว้ หวังหลินตรวจสอบด้วยสัมผัสวิญญาณ และจากนั้นพยักหน้า จำนวนของผลทยานสวรรค์ในกระเป๋าใบนี้ มีเท่ากับที่ตระกูลหวนให้มา แต่มันยังไม่พอสำหรับหวังหลิน ขอบคุณมาก หลังจากคำนับมือให้กับเฉียนกุ้ยซื่อ หวังหลินตบศีรษะของอสูรสายฟ้า มันส่งเสียงร้องคำรามก่อนจะเปลี่ยนกลายเป็นสายฟ้าหนึ่งสาย และเลือนหายออกไป เฉียนกุ้ยซื่อมองไปที่ลำแสงสายฟ้าที่กำลังจากไป แล้วรู้สึกเสียใจ หากเขามีความมุ่งมั่นมากกว่านี้ ก็จะได้รับการสนับสนุนแล้ว หวังหลินได้รับผลทยานสวรรค์เพียง1 ใน 5ที่ต้องการเท่านั้น ดังนั้นจึงยังมีอีกมากที่ต้องไป ในช่วงระยะเวลา100 ปีที่ผ่านมา ดาวพันมายาประสบการเปลี่ยนแปลงไปมาก ตระกูลซิ่วได้อพยพไปอย่างลึกลับ หลังจากออกมาจากดาวพันมายา หลายเดือนต่อไปหวังหลินก็ท่องไปในดินแดนทางเหนือ และยืมตัวตนของผู้ส่งสารอารามเทพอัศนีมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นดาวเซียนดวงเล็กหรือดวงใหญ่ หวังหลินจะไปปรากฏตัวที่นั่น ข่าวลือหนึ่งกล่าวกันว่า มีผู้ส่งสารแห่งอารามเทพอัศนีคนหนึ่งกำลังมีคำขอผล
ทะยานสวรรค์ขึ้นมา ทว่าเรื่องนี้ได้ถูกหวังหลินระดับไว้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากสถานะของผู้ส่งสาร ข่าวลือจึงเล่ากันในหมู่ตระกูลเซียนเท่านั้น ตระกูลเซียนจำนวนมากไม่เคยพบเจอผู้ส่งสารแห่งอารามเทพอัศนีมาก่อน ดังนั้นส่วนใหญ่จึงทักทายหวังหลินและต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ เหล่าตระกูลแทบทั้งหมดต่างตกตะลึงในฉายาผู้ส่งสารแห่งอารามเทพอัศนี ดังนั้นจึงเป็นเช่นเดียวกับตระกูลเฉียน พวกเขาส่งผลทยานสวรรค์ของตนเองมาให้บางส่วน ท้ายที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามที่หวังหลินมาถึง ตระกูลเซียนก็จะส่งผลทยานสวรรค์ของตนเองออกมาให้ทันที บางตระกูลที่เล็กกว่ากระทั่งขอให้กลายเป็นตระกูลที่อยู่ใต้คำบัญชาของเขา หลังจากหวังหลินพิจารณาอย่างละเอียดแล้ว เขาจึงไม่ยอมรับคำขอเหล่านี้ เนื่องจากเป็นเรื่องใหญ่เกินไป เขาไม่ได้มีความบาดหมางกับตระกูลพวกนี้ และมีความเสี่ยงมหาศาลเกินไป หากพวกเขากลายเป็นกองกำลังใต้บัญชา และตัวตนถูกเปิดเผย ในอนาคตก็จะทำให้พวกเขาโยงกันได้ง่ายๆ หลังจากมีประสบการณ์เรื่องนี้ หวังหลินจึงได้รับเบาะแสบางอย่างในการใช้ผล
ลิขิตฟ้าจะเสร็จสมบูรณ์ หลังจากนั้นมันก็จะจดจำข้าเป็นเจ้าของ ข้าเพียงไม่รู้ว่ามันจะ มีพลังอำนาจอันใด ความคาดหวังของหวังหลินเริ่มจะเพิ่มขึ้น พร้อมกับที่เขาเหาะเหินไปหาดาวหยุนเซีย ระหว่างทางเขานำธงวิญญาณ 1,000 ล้านดวงออกมา และค้นความทรงจำของชายชราที่หลบหนีได้เป็นอย่างดี เขากำลังจดจำวิชาหลบหนีของชายชราไว้ทั้งหมด วิชาหลบหนีของชายชราคนนี้ได้ทิ้งความประทับใจลึกซึ้งในความทรงจำของหวังหลิน หากไม่ใช่ว่ามีเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น เขาคงศึกษาพวกมันนานแล้ว ดาวหยุนเซียค่อยๆใกล้เข้ามา อีกครึ่งเดือน หมอกพิเศษของดาวหยุนเซียก็ได้ปรากฏเบื้องหน้าสายตาหวังหลิน สายหมอกหนาแน่นมากกว่าครั้งล่าสุดที่เขามาที่นี่ สายฟ้าเข้ามาใกล้ และก่อนจะใกล้กว่านี้ พลันเกิดเสียงดังสนั่น ดวงตาหวังหลินขมวดเข้าด้วยกัน จากนั้นเขาก็พุ่งเข้าหาสายหมอกหนาแน่น เสียงคำรามระเบิดออกมาจากสายหมอก เมื่อเสียงคำรามร่อนเข้าไปในหูหวังหลิน มันทำให้ดวงตาส่องสว่างขึ้นทันที
ตอนที่ 711 ขับถ่าย หมอกหนาแน่นจนป้องกันสัมผัสวิญญาณของเขาไม่ให้กระจายออกมาไกลเกินไป อสูรสายฟ้าร้องคำรามและพุ่งเข้าไปในหมอก สายฟ้าปกคลุมร่างของมันพร้อมกับพุ่งผ่านหมอกเข้าไป สายฟ้าละลายหมอกจำนวนมากระหว่างทาง หวังหลินนั่งอยู่บนอสูรสายฟ้าด้วยแววตาส่องสว่าง เขาพลันตบกระเป๋านำค่ายกลกระบี่เจ็ดดาราออกมา และหมุนวงกลมอย่างรวดเร็วเพื่อเคลียร์เส้นทาง ด้วยประสบการณ์จากครั้งก่อน หวังหลินจึงเข้าใจดาวหยุนเซี่ยดวงนี้ดี ความเร็วของเขาไม่ได้เร็วมาก และยังถือว่าช้าเสียด้วยซ้ำ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าอสูรสายฟ้าร้องคำราม และต้องการเข้าไปให้เร็วขึ้น หวังหลินจะยับยั้งมัน แม้ความเร็วจะเชื่องช้า แต่กลับมั่นคงอย่างยิ่ง โดยค่ายกลกระบี่เจ็ดดารา พวกเขาสามารถเคลียร์เส้นทางได้ชัดเจน และเข้าไปใกล้ผิวดวงดาวขึ้นเรื่อยๆ หวังหลินคำนวณระยะทางที่พาให้เขาผ่านสายหมอกครั้งล่าสุด และเมื่อเหลือน้อยกว่า 1,000 ฟุต จึงพลันสัมผัสความวิกฤตในใจได้ทันที อสูรสายฟ้าตรวจจับอันตรายนี้ได้ก่อนหน้านี้แล้ว มันไม่รอรับคำสั่งของหวังหลิน พลันเปลี่ยนทิศทางและพุ่งออกไปทันที หนวดเพรียวบางหนึ่งเส้นปรากฏขึ้นมาดุจภาพติดตา และกวาดผ่านตำแหน่งที่หวังหลินเพิ่งอยู่เมื่อครู่ มันเร็วมากเกินไป และทำให้เกิดหลุมเล็กๆบนสายหมอก โชคดีที่อสูรสายฟ้าหลบได้เร็วพอ หนวดเส้นนั้นเพียงแค่ยืดออกมาสะบัดไปรอบๆ ก่อนจะถอนกลับไป ทว่าขณะที่มันถอนกลับไป มันก็รัดหุ้มรอบค่ายกลกระบี่เจ็ดดารา ใช้พลังอำนาจที่แข็งแกร่งดึงค่ายกลกระบี่ลงไป ใบหน้าหวังหลินมืดมัว ถ้าหากเขาไม่ทราบอันตรายและพุ่งลงไป เขาคงไม่สามารถหลบหนวดเส้นนั้นได้ โชคดีนักที่หวังหลินไม่ได้เคลื่อนที่เร็วเกินไป ดังนั้นอสูรสายฟ้าจึงสามารถหลบมันได้ หนวดเส้นนั้นมีความสามารถอันแข็งแกร่ง เมื่อสัมผัสกับค่ายกลกระบี่เจ็ดดารา กลับทำให้หวังหลินไม่สามารถควบคุมกระบี่ได้ หนวดนี่ดูคุ้นๆ หวังหลินครุ่นคิดเงียบๆ ก่อนที่ดวงตาส่องสว่าง และนึกถึงที่มาของหนวด หวังหลินอ้าปากค้าง นี่มันคล้ายกับอสรพิษพิฆาตจันทร์ร่างที่สาม อสรพิษพิฆาตจันทร์มีอยู่สามร่าง ร่างแรกอยู่เฉยๆ ไม่มีความสามารถในการต่อสู้ ตอนที่หวังหลินมาที่นี่ครั้งแรก อสรพิษตัวนี้อยู่ในสภาวะร่างแรก ร่างที่สองคือตอนที่หนวดทั้งหมดถูกถอนกลับ และอสรพิษพิฆาตจันทร์เปลี่ยนเป็นรูปทรงหลายแบบ ตอนนี้อสรพิษพิฆาตนันอยู่ในสภาวะนี้ ร่างที่สามเป็นร่างโจมตี หนวดทั้งหมดจะยื่นออกและยืดยาวได้เท่าตัวอสรพิษเอง หากอสรพิษอยู่ในร่างนี้ พวกเขาต้องหลบหนีหรือไม่ก็จะถูกโจมตี เมื่อคิดแบบนี้ใบหน้าหวังหลินยิ่งมืดมนขึ้นเขา มองระยะทางที่เหลือ 1,000 ฟุต และเริ่มลังเล
ตอนที่ข้ามาที่นี่ครั้งล่าสุด มีอสรพิษสองตัวอยู่ที่นี่ หนึ่งนั้นอยู่ในร่างแรก และอีกตัวกำลังหลับอยู่ ทำไมตอนนี้พวกมันถึงเปลี่ยนไป ข้าไม่รู้ว่าหนวดนั่นเป็นของอสรพิษตัวไหน วังหลินครุ่นคิดชั่วครู่ หากเขาจากไปตอนนี้ ไม่เพียงแต่จะเสียเวลารวบรวมผลทะยานสวรรค์ เขาก็เสียค่ายกกระบี่เจ็ดดาราไปด้วย ข้าสูญเสียสมบัติไปหนึ่งชิ้นก่อนที่จะได้ใคล้คล้ายเสียอีก ดวงตาส่องสว่างขึ้น และปลดปล่อยแววตามุ่งมั่น เขาไม่ยอมจากไปแบบนี้จริงๆ หวังหลินตบศีรษะเจ้าอสูรสายฟ้าและพุ่งผ่านสายหมอก แต่มันไม่ได้ร้องเสียงคำรามอันใด หลังจากออกมาจากสายหมอก สัมผัสวิญญาณจึงไม่ถูกขัดขวางอีกต่อไป ฉากที่ปรากฏเบื้องหน้าได้ทำให้เขาสูดหายใจหนาวเหน็บ พื้นดินแตกต่างจากครั้งก่อนอย่างสิ้นเชิง ต้นไม้ที่พัดสายไปมาก่อนหน้าหายไปแล้ว และถูกแทนที่ด้วยหนวดยาวเหยียด หนวดพวกนี้สีแดงเข้ม และปลดปล่อยพลังอำนาจลึกลับออกมา สิ่งนี้ทำให้หนังศีรษะเสียวซ่าน
หวังหลินกระจายสัมผัสวิญญาณและตรวจสอบพื้นที่อย่างระมัดระวัง ก่อนจะ ปล่อยลมหายใจออก ยาว 10,000 ฟุตเท่านั้น นี่หมายความว่ามันกำลังเปลี่ยนเป็นร่างที่3แต่ไม่ได้ตื่นเต็มที่ อย่างไรก็ตาม หากไม่มีอะไรกระตุ้นมัน เป็นไปไม่ได้ที่อสรพิษพิฆาตจันทร์จะเป็นแบบนี้ ต้องมีคนมาที่นี่เมื่อ100 ปีที่ผ่านมาแน่ หวังหลินขมวดคิ้ว อย่างไรก็ตาม แม้จะมีคนมา ดูไม่เหมือนว่าพวกเขาจะไปกระตุ้นให้มันเปลี่ยนร่างเป็นร่างที่3เรื่องนี้ช่างประหลาด หวังหลินกระโดดออกมาจากอสูรสายฟ้าและขบคิด เขามองไปที่อสูรสายฟ้าราวกับกำลังพูดคุยกับอีกคน ด้วยความสามารถของเจ้า เจ้าสามารถตรวจจับอันตรายที่นี่ได้ หากเจ้ายังไม่ต้องการกลับเข้าไปในราชรถสังหารเทพ มันจะเพิ่มอันตรายให้กับพวกเรา อสูรสายฟ้าส่ายศีรษะใหญ่โตของมันและเริ่มคิด มันชำเลืองมองหนวดหลายเส้นที่โผล่ออกมาจากพื้นดิน และเผยสายตาดูถูก หวังหลินขมวดคิ้วและตัดสินใจเมินเฉยมัน เขาเคลื่อนตัวไปข้างหน้าโดยไม่ทำให้เกิดสัญญาณรบกวน หวังหลินเคลื่อนตัวอย่างช้าๆและลงไปในเส้นทางระหว่างหนวดอย่างระมัดระวัง ในสายตาเขาหนวดแต่เส้นพวกนี้มีพลังโจมตีที่น่าหวาดกลัวยิ่ง ขณะที่หวังหลินเหาะเหิน หนึ่งในหนวดเบื้องหน้าพลันฟาดเข้ามาหา พลังที่แข็งแกร่งพุ่งเข้ามาในทันที สายลมรุนแรงที่เกิดจากพลังสายนี้พัดเส้นผมหวังหลินให้ปลิวว่อน สายลมราวกับใบมีดเข้าปะทะใบหน้า หวังหลินระมัดระวังตัวมาและสังเกตการหนวดพวกนี้อย่างละเอียด ตอนที่พวกมันโจมตี เขาเห็นรากของหนวดเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย หวังหลินเคลื่อนที่พริบตาในเสี้ยววินาที เร็วจนเกิดเป็นภาพติดตา หนวดเส้นนั้นฟาดเข้าใส่ภาพติดตา ก่อนจะหดลงและกลับคืนเป็นปกติ ร่างหวังหลินปรากฏตัวกลางอากาศ จ้องไปที่หนวดบนพื้น คิ้วขมวดหนักแน่น
การจะทำให้อสรพิษพิฆาตจันทร์ตกอยู่ในสภาวะของผลทยานสวรรค์จะต้องใช้ ตรงจุดที่อ่อนไหวของมัน แต่ว่าการทำแบบนั้นจะสร้างปัญหาให้กับหนวดพวกนี้ หลังขบคิด หวังหลินตบกระเป๋านำผลทยานสวรรค์จำนวนมากออกมาไว้รอบตัว ดวงตาส่องสว่างขึ้น ยื่นฝ่ามือขวาออกมาและเอ่ย หลอม เสียงระเบิดดังกรอบขึ้นมา พร้อมกับผลทยานสวรรค์ทั้งหมดแตกกระจาย เปลี่ยนเป็นของเหลวสีแดงควบแน่นเข้าด้วยกัน หวังหลินใช้ฝ่ามือสร้างผนึกพ่นพลังดั้งเดิมออกมาจากปากไปล้อมรอบของเหลว พลังดั้งเดิมเปลี่ยนเป็นเปลวเพลิง และเกิดหมอกสีแดงระเหยขึ้นมา หวังหลินคว้าหมอกนั้นด้วยดวงตาเย็นเยียบ และพุ่งเข้าไปบนพื้น ผลักแขนลง ใช้หมอกสีแดงเข้าหาหนวด พริบตาเดียวสายหมอกก็กระจายไปมากกว่า1,000 ฟุต หมอกสีแดงล้อมรอบหนวดอย่างแน่นหนา ซึ่งทำให้หนวดดูดซับผลไม้ในสายหมอกได้ง่ายมาก หนวดหลายเส้นๆในบริเวณค่อยๆสายไปมาช้าลง ราวกับคนกำลังเมา หนวดสีแดงเข้มเปลี่ยนเป็นแดงเข้มยิ่งกว่าเดิม หวังหลินลดตัวลงอย่างระมัดระวัง และเคลื่อนไประหว่างหนวด พวกมันดูเหมือนจะเมินเฉยหวังหลินอย่างสิ้นเชิง ซึ่งทำให้เขาถอนหายใจอย่างโล่งอก หลังจากนั้นไม่นาน หวังหลินก็ร่อนลงถึงพื้นในที่สุด มีฉากเหตุการณ์หนึ่งในความทรงจำของเทพโบราณ เกี่ยวกับจุดสัมผัสอ่อนไหวของอสรพิษพิฆาตจันทร์นั่นก็คือตรงโคนหนวด เพียงแค่กระตุ้นจุดเล็กๆ ก็ทำให้เกิดการกระตุ้นไปทั่วร่างได้แล้ว หวังหลินนำผลทยานสวรรค์ออกมาอย่างระมัดระวัง ใช้อีกหลายสิบผลในคราเดียว หลอมมันให้กลายเป็นของเหลวสีแดงหนึ่งหยด หลังจากใส่กฎเกณฑ์เข้าไป หวังหลินจึงทำให้หยดสีแดงผสานเข้ากับโคนของหนวด ขณะที่กำลังทำเช่นนี้ หวังหลินระมัดระวังตัวอย่างยิ่ง เขาทั้งกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาด้วย สีแดงจากหนวดเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว และหวังหลินรู้ว่าเขามีเวลาไม่มากนัก
หลังจากวางหยดสีแดงไปที่โคนหนวด เขาก็รีบเหาะเหินออกมาอย่างรวดเร็ว แทบในเสี้ยววินาทีที่หวังหลินลอยออกมา หมอกสีแดงก็หายไป สีของหนวดเปลี่ยนจากแดงเถือกเป็นแดงดำ ทว่ามันมีปุ่มนูนๆบนหนวดจึ้นมาเคลื่อนไหวลงไปใต้ดิน เมื่อหวังหลินเห็น เขาจึงจำฉากเหตุการณ์นี้ได้ทันที มันคือการที่อสรพิษขับไล่พิษออกไปจากร่างกาย เหมือนกับคนธรรมดาขับถ่าย อสูรสายฟ้ากำลังมองหวังหลินจากบนน่านฟ้าและเบื่อหน่ายเล็กน้อย เมื่อมันมองไปที่หนวดบนพื้น แววตาดูถูกยิ่งมากมายขึ้น มันเคลื่อนไหวมาข้างหน้าและพุ่งตรงไปที่พื้น ประกายสายฟ้าหลายเส้นพุ่งออกมาจากร่างกาย และเกิดเสียงดังส่องไปทั่วทั้งดวดเงา หวังหลินพลันหันกลับมาและตะโกน เจ้าอสูรบัดซบ รีบกลับมาเร็ว
เพียงชั่วขณะนั้น พื้นดินก็สั่นเทา ราวกับทั้งโลกกลายมามีชีวิต หนวดทั้งหมดหยุดสายไปมา และยื่นเข้าหาอสูรสายฟ้าทันที มีหนวดหลายเส้นมากเกินไปออกมาจากพื้น ครั้งแรกเจ้าอสูรสายฟ้าเต็มไปด้วยความดูถูก ขณะที่ลำแสงสายฟ้าหลายเส้นเคลื่อนผ่านหนวดพวกมัน และลงไปที่พื้นดิน ทว่าในวินาทีถัดมา พลังลึกลับออกมาจากหนวดและปลดปล่อยแสงสีแดง แสงสีแดงนี้ทำให้พร่าเลือน และทำให้ทั้งโลกทั้งใบกลายเป็นสีแดงทันที หนวดพวกนั้นเคลื่อนไหวเร็วขึ้น และพริบตานั้นพวกมันก็ห่อหุ้มรอบอสูรสายฟ้า ไม่ว่าเจ้าอสูรสายฟ้าจะพยายามดิ้นรนแค่ไหน หรือปลดปล่อยสายฟ้ามากเพียงใด มันก็ไม่มีผลกระทบกับหนวดเลย มันไม่สามารถทำลายได้แม้แต่เพียงหนวดเส้นเดียว หวังหลินอยู่ห่างออกไปไกล และใบหน้ามืดมนยิ่ง อสรพิษพิฆาตจันทร์ในร่างที่สามมีสัมผัสว่องไวต่อเสียงมาก ดังนั้นยิ่งอสูรสายฟ้าคำราม ก็ยิ่งทำให้หนวดห่อหุ้มมันแน่นขึ้น แววตาดูถูกในสายตาเจ้าอสูรสายฟ้าหายไป และถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัว
หวังหลินสื่อสารด้วยวิชาออกไป หยุดเห่าได้แล้ว ใบหน้าหวังหลินเย็นเยียบ ขณะนำผลทะยานสวรรค์ออกมา ตอนนี้ในแกนของดาวหยุนเซีย ร่างผอมบางกำลังนั่งอยู่ในถ้ำกว้างใหญ่ ถัดมาเป็นเตาหลอมขนาดใหญ่ หนวดหลายเส้นหนาเท่าแขนกำลังห่อหุ้มหอบเตาหลอมนี้เอาไว้ พวกหนวดกระดิกอย่างต่อเนื่อง ราวกับกำลังดูดซับอะไรบางอย่าง ชายชราใบหน้ามืดมนพลันลืมตาขึ้น กำแพงฐานเริ่มสั่นไหว และหมอกสีแดงจำนวนมากเข้ามาข้างใน ทั้งมีกลิ่นเหม็นเขียวบรรจุสายฟ้าเอาไว้ ซึ่งทำให้กลิ่นแย่ขึ้นไปอีก ชายชราคนนี้คือกรีด หากวังหลินอยู่ที่นี่ก็คงจดจำได้ทันทีว่า ที่นี่คือตำแหน่งที่อสรพิษพิฆาตจันทร์ดูดซับสารอาหารและขับถ่ายของเสีย
จบ EP 56 แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทย ได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ